สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอลายตั้งนะครับ จะพาทุกท่านชมต้นทุเรียนได้ถึงยอดได้นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีความรู้อะไรมากนะครับ เพียงแค่จะมาให้ดูก่อนเราจะทำสารนะครับ ก่อนเราจะให้ปุ๋ยนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นการให้ปุ๋ยทางดินและก็ทางใบนะครับ สะสมอาหารนะครับ คลิปต่อไปนะครับ เรามาให้ดูสภาพสวนกันก่อนนะครับ ข้างบนก็เริ่มนะครับ เริ่มใบปีแดงแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มจะให้พวก 824 ได้นะครับ แล้วก็เริ่มเตรียมการพ่นอาหารทางใบนะครับ วันนี้ก็อากาศเช้าๆนะครับ ต้นนี้ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มมีแดงปีออกมาแล้วนะครับ สองต้นนี้พร้อมแล้วนะครับ สองต้นนี้พร้อมแล้ว มันคงจะทำไม่พร้อมกันนะครับ ดูจากสภาพสวนแล้ว แต่ผมก็จะเลือกทำ มาดูต้นที่ผมจะเลือกทำนะครับ ต้นกิ่งกระโดงนี้ด้วยนะครับ กิ่งกระโดงใบกำลัง ก็จะให้ปุ๋ยไปพร้อมกันนะครับ ต้นนี้น่าจะทำทีหลังครับ ต้นนี้ทำอีกรอบนะครับ คงจะทำไม่พร้อมกัน แล้วก็ต้นนี้นะครับ จะทำไปพร้อมกันเลยนะครับ ต้นนี้ก็เคยออกดอกไปแล้วนะครับ ลมพัดเมื่อคืนนี้ครับ แรงมาก ต้นนี้มันก็พอสะสมอาหารแล้วก็ให้ทางใบทางดินนะครับ เตรียมเอาดอกนะครับ ส่วนต้นนี้ยังต้องรอนะครับ ต้นนี้กำลัง คงจะไม่ทันนะครับ น่าจะทำพร้อมกับ อีกชุดหนึ่งนะครับ เพราะว่า เขายังพุ่งอยู่ เพราะว่าต้นนี้เราเอาไว้ทดลอง มันเลยไม่ค่อยพร้อมกันนะครับ ต้นนี้ก็โตมากนะครับ ก็จะ ทำชุดที่สองนะครับ พร้อมกับ ต้นนั้นนะครับ เพราะว่ามัน คงไม่ทันนะครับ ต้องเอาอีกสักใบก่อนนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาอัปเดตสภาพสวนนะครับ อันนี้ต้นที่เราปลูกใหม่นะครับ ก็ยอดก็ออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าสภาพอากาศของเรามันไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ ถือว่าเป็นการอัปเดต ในสวนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ต้นนั้นก็จะทำนะครับ อันนี้พายุเข้านะครับ ล้มเลย ต้นนี้ ก็จะทำเหมือนกันนะครับ เป็น ดินร่วนปนทรายนะครับ ก็จะมีปัญหาเยอะนะครับ แต่ก็จะลองทำไปเลย นะครับ ต้นนี้ต้องรอรอบสองนะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะให้ปุ๋ย ไปพร้อมกับชุดแรกนะครับ เพราะว่ามันก็มีใบ แก่จัดและก็กำลังแทงปีออกมาก็เยอะนะครับ ส่วนนกหยิบนี่ก็จะทำเลยนะครับ ทำชุดแรกเลยนะครับ ที่แรกมันจะช้ามากนะครับนกหยิบ พอมันได้พุ่งแล้วมันจะ ดูเทียบใส่กันนะครับ ดูเทียบใส่กันกับหมอนทองที่แรกหมอนทองต้นนั้น พุ่งดีนะครับ แต่พุ่งอยู่แต่ก็สู้ นกหยิบไม่ได้นะครับไปละนกหยิบ แต่ลำต้นนกหยิบจะไม่โตเท่านะครับ แต่หมอนทองจะลำต้นใหญ่ ใบเล็กกว่า นกหยิบจะใบใหญ่กว่านะครับ <coughs> ต้นนี้ก็ออกดอกแล้วนะครับปีที่แล้ว <coughs> ต้นนี้ก็จะทำไปพร้อมกับชุดแรกเลยนะครับ แล้วก็อีก หนึ่งต้นนะครับที่จะทำ ต้นนี้ก็จะทำสารไปด้วยกันนะครับ ต้นนี้จะทำเป็นชุดแรกเลยนะครับ เพราะว่าเริ่มปีแดงออกมาแล้วนะครับ ทุเรียนอีสานของเราจะทดสอบกัน รอบนี้เลยครับ เดี๋ยวให้ดูทุเรียนเล็กไปด้วยนะครับ อันนี้4 ปีนะครับ อันนี้ปีกว่านะครับ หมูสังคิงนะครับ อันนี้ปลูกตอนไม่มีความรู้นะครับ ปลูกแล้วดินยุบนะครับรากมีปัญหาเลยนะครับ ก็แก้ไขไปด้วยการพรวนดินนะครับ ดึงรากขึ้นมาใหม่นะครับ ให้อินทรีย์วัตถุ และก็ปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อดึงรากขึ้นมานะครับก็ ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ปีเดียวนะครับปีกว่าๆนะครับ โอ้เสียงหมา นะครับโอ้ย้อนแสงนะครับ มะละกอนะครับลูกดกมากๆเลยครับ อันนี้ก็มูซังคิงนะครับ ที่อัปเดตให้ดูอยู่เรื่อยๆ ก็ดีมาก สวยงามเลยนะครับ ถ้า 2-3 ปีนี้น่าจะ แถวนี้น่าจะมืดไปเลยนะครับ เพราะว่ามันพุ่งไวนะครับ พุ่งไวมากๆ มูซังคิง เดี๋ยวจะพาไปดูหมอนทองนะครับ ข้างบ้านที่ปลูกใหม่พร้อมๆ กัน นี่นะครับ หมอนทองที่ปลูกพร้อมๆ กันนะครับ ตอนนี้ก็พุ่งแล้วครับ ตอนนี้ ต้นอวบสวยงามมากนะครับ ดูยอด ต้นที่สองนะครับ ต้นอวบสวยงามมากๆ เลยครับ